สวัสดีครับ สวัสดีในช่อง TO TEE CHANNEL นะครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งตัวตั๊กแตนปาทังก้านะครับ หลังจากที่เฮาได้เอาหญ้าเนเปียนะครับให้เพิ่นกินอยู่เบิดมื้อแล้วครับพี่น้องเบิดมื้อเลยครับมื้อนี้นะครับก็สังเกตว่าหญ้าเฮานะครับ ก็เริ่มสีเหี่ยวเริ่มสีแห้งแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เฮาปล่อยให้เพิ่นกินอาหารอยู่เบิดมื้อนะครับ ตั๊กแตนของเฮานะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเริ่มเข้าสู่ ตัวเต็มวัยนะครับถ้าหลายๆตัวแล้วก็มีปีกนะครับพี่น้องนะครับก็ช่วงนี้เพิ่นก็ยัง กินอาหารเก่งกำลังเร่งอาหารแล้วครับพี่น้องนะครับ ส่วนหญ้าเนเปียของเฮานะครับ สังเกตเบิ่งแล้วนะครับ ก็ยังหลงเหลือแน่อยู่ครับพี่น้องเพิ่นกำลังกัดกินแทะอยู่นะครับ ก็ มื้อนี้นะครับผมก็ที่ว่าที่ทำการ เก็บเศษหญ้าเก็บ เศษขี้เศษมูลเพิ่นออกก็ยังบ่ได้เก็บหรอกครับพี่น้องนะครับแล้วเนื่องจากว่าเฮาเบิ่งลักษณะตัวตั๊กแตนเฮายังกิน หญ้าอยู่ครับพี่น้องหญ้าก็พอนี้อยู่ครับ ก็เฮาจะเปลี่ยนจากการเก็บเศษหญ้าเฮาก็จะเอา ใบตองนะครับใบตองกล้วยนะครับมาเพิ่มให้เพิ่นนะครับ ก็เป็นการให้เพิ่นกินเสริมนะครับพี่น้องนะครับ เพื่อว่ามื้ออื่นนะครับเฮาจังสิทำการเก็บ หญ้าเก็บเศษ มูลตั๊กแตนออกนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับว่า เดี๋ยวเฮาสิเอาใบตองกล้วยให้เพิ่นกินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่น้องนะครับขออนุญาตตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งกันยาวๆเลยครับ นะครับเดี๋ยวเฮาจะเอาใบตองให้เพิ่นแล้วครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยว เฮาสิเอาใบตองที่เฮาได้ตัดไว้นะครับ โยนเข้าไปข้างในให้เพิ่นกินเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง เฮาก็สิทำการโยนเข้าไปเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้ทำการเอาใบตองให้เพิ่นนะครับ นี่ครับวิธีการของเฮานะครับ เฮาก็จะใส่ลักษณะแบบนี้แหละครับพี่น้องนะครับ นี่นะฮะ เป็นการเอาใบตองให้เพิ่นกินเสริมแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาให้เพิ่นกินอยู่นี่เบิดคืนแล้วก็มื้ออื่นนะครับ เฮาสิมาทำการเก็บขี้เก็บเศษหญ้านะครับ เก็บเศษใบตองออกนะครับ คิดว่าใบตองอยู่นี่น่าจะเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่มื้ออื่นนะครับ ให้เพิ่นกินใบตองแล้วครับพี่น้อง ใบตองแล้วก็กินหญ้าไปนำแน่นะครับ คงคิดว่าอีกบ่โดนนะครับ ก็คิดว่ามื้ออื่นเช้าน่าจะเหลือแต่ก้านแล้วครับ ใบตองของเฮานะครับ นี่ก็เป็นการให้อาหารเพิ่นนะครับ ก็สังเกตเบิ่งแล้วนะครับ หญ้าเนเปียเฮาก็ยังสามารถกินได้ต่ออยู่ครับพี่น้อง ถ้าสิเก็บออกก็รู้สึกว่าเพิ่นก็ยังมีประโยชน์อยู่ครับ หญ้าเฮาบ่ทันได้เหี่ยว ตรงยอดตรงใบมันนี่ก็เพิ่นก็ยังสามารถกัดแทะได้นะครับ นี่นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะครับ อยากสนใจอยากได้ไข่ตั๊กแตนหรือว่าอยากได้มุ้งลวดนะครับ กะเฮาก็มีไข่มีมุ้งลวดบริการนะครับ เป็นการส่งทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องนะครับ ส่งผ่านเคอรี่หรือว่าจะเป็นแฟลชก็ได้ครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปหน้าสิมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีหยังนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ